สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์การเกษตรศรีเทพจำกัด มีนายเจริญบุญมากประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรศรีเทพจำกัดนำคณะกรรมการผู้แทนสมาชิกเข้าร่วมประชุมสำหรับสหกรณ์การเกษตรศรีเทพจำกัดนั้นจดทะเบียนตามพรบสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นประเภทสหกรณ์การเกษตรเริ่มดำเนินงาน สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีสมาชิกแรกตั้ง สองร้อยสิบเก้า คนรวม สิบเอ็ด กลุ่ม มีทุนเรือนหุ้นแรกตั้ง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท สหกรณ์ได้สนองนโยบายของรัฐบาลและดำเนินการตามนโยบายหลักของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีเป้าหมายให้เกษตรกรสมาชิกลดต้นทุนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต เพิ่มรายได้ลดภาระค่าใช้จ่าย และหนี้สินของเกษตรกร โดยสหกรณ์เป็นองค์กรกลางในการดำเนินธุรกิจระหว่างสมาชิกและตลาด สหกรณ์ผลักดันให้สมาชิกประกอบอาชีพและพัฒนาอาชีพของตน ตามนโยบายการตามนโยบายเกษตร สี่จุดศูนย์ โดยการอบรมเพิ่มเติมความรู้ให้กับสมาชิก ส่งเสริมอาชีพและการแปรรูป สร้างมูลค่าสินค้าของตนเอง ให้ได้คุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ต้องการของตลาดและแนะนำให้สมาชิกรู้จักการใช้ นวัตกรรมทางการเกษตรเข้ามาช่วย เพื่อลดต้นทุนการผลิตในระยะยาวในการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้แทนสมาชิกทุกคนได้รับทราบผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาของสหกรณ์การเกษตรศรีเทพจำกัด เพื่อให้ผู้แทนสมาชิกได้ร่วมพิจารณาอนุมัติงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และร่วมพิจารณาอนุมัติแผนงานและงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงเพื่อให้ผู้แทนสมาชิกได้ร่วมกันที่จะพิจารณาเลือกตั้งผู้แทนของตนเอง เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการเพื่อบริหารจัดการงานในสหกรณ์
ปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด